สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Kru-Bomb จาก Kru-Bomb Goalkeeping นะครับวันนี้เราจะมาทำการพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูกันอีกแล้วนะครับก็ถุงมือผู้รักษาประตูในในรุ่น ที่จะมาพรีวิวในวันนี้เนี่ยจะเป็นยี่ห้อที่ผมจะยังไม่เคยทำการพรีวิวมาก่อนนะครับก็เป็น แบรนด์ที่มาจากเว็บไซต์ชื่อดังนะครับเว็บไซต์ขายถุงมือชื่อดังเว็บหนึ่งนะครับซึ่ง แบรนด์นั้นนะครับก็มีชื่อว่า Keepersport นะครับซึ่งผมว่าคุ้นๆหูกับกันหลายๆคนอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่คุ้นหูเรื่องของแบรนด์ถุงมือแต่ว่าชื่อเว็บไซต์นะครับก็ ถือว่าค่อนข้าง เป็นเว็บที่ใหญ่มากนะครับเว็บหนึ่ง จุดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่การ เป็นเว็บที่มีถุงมือที่เป็นรุ่นพิเศษนะครับ exclusive นะครับขายเฉพาะในเว็บของเขาเนี่ยหลายๆรุ่นนะครับทั้งยี่ห้อดังๆต่างๆ Adidas นะครับ Puma Royce นะครับ Uhlsport Sale นะครับก็จะทำในรุ่นที่อาจจะมีสีที่แตกต่างนะครับหรือว่ามีเทคโนโลยีที่เอามาปนกันหลายๆแบบนะครับซึ่งซึ่งน่าสนใจนะครับในเว็บนี้นะครับก็ เว็บนี้เนี่ยมีมี ศูนย์กลางนะครับ <laughs> ศูนย์กลาง สำนักงานใหญ่นะครับอยู่ที่ ประเทศออสเตรียนะครับก็จะเป็นเว็บเว็บนี้ก็จะค่อนข้างดังในยุโรปนะครับก็ ถามว่า แบรนด์นี้เนี่ย มันน่าสนใจยังไงนะครับก็ลองคิดเล่นๆว่า คือถ้าเรา เปิดร้านขายถุงมือร้านหนึ่งนะครับแล้ว แล้วเราขายถุงมือในแต่หลายๆแบรนด์นะครับพร้อมๆกันแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์นี้เนี่ยมีข้อดีตรงนี้นะแบรนด์นั้นมีข้อดีตรงนี้แบรนด์นู้นมีข้อดีตรงนั้น จับมารวมกันนะครับแล้วทำให้พอดีนะครับมันจะ น่าสนใจขนาดไหนนะครับก็เลยเป็นน่าจะเป็นหนึ่งในในในที่มานะครับของแบรนด์ เหล่านี้นะครับเป็น ถ้าไม่ถ้าถึงจะไม่ใช่ที่มาของเขาก็ถือว่าเป็นเป็นจุดที่เราน่าจะสนใจเขานะครับในจุดนี้ได้นะครับก็ สำหรับรุ่นนี้ <coughs> รุ่นนี้นะครับมีมีชื่อว่า Keepersport Varan สาม Pro Hybrid นะครับซึ่งมีคำว่า Hybrid ลงท้ายแสดงว่าเป็นการตัดเย็บแบบผสมแน่นอนนะครับ น่าสนใจยังไงเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับก็ นี่นะครับ มาพร้อมกับซองสีขาวนะครับ เปิดนะครับเป็นตีนตุ๊กแกนะครับสองด้านนะครับด้านข้างเป็นตะข่ายนะครับระบายอากาศนะครับ ก็ ถือว่า แพคเกจจิ้งออกมาทำออกมาได้ ดูดีครับ ถุงมือนะครับ มีถุงพลาสติกหุ้มอยู่นะครับทั้งสองข้าง <coughs> เรามาดูกันนะครับ เริ่มจาก การตัดเย็บนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการตัดเย็บที่เป็นไฮบริดนะครับ นิ้วผสมในแบบที่ จะบอกว่าใหม่ก็ไม่ใหม่ จะบอกว่าคุ้นก็ไม่ค่อยคุ้น หรือคนที่ใช้อูสปอร์ตไม่ใช่ ใช้อัมโบรนะครับ จะคุ้นกันนะครับ ก็ เป็นทรงเดียวกันกับรุ่นที่เป็น shotgun นะครับ ก็จะเป็น roll finger สองนิ้วนะครับ อีกสองนิ้วนี้จะเป็น อ่า negative cut นะครับ roll finger ตัวนี้จะเป็น roll finger แบบ surround นะครับ เหมือนกับรุ่นที่ที่ของ เค ซี ที่ผมเคยทำการพรีวิวนะครับ จะ พันเกือบเกือบรอบนิ้วเลยนะครับ มาถึงด้านหลังนะครับ ส่วนโฟมนะครับ มีชื่อว่า Super Glue Stain นะครับ หนา สี่ มิลนะครับ Super Glue Stain เนี่ย จากที่ผมดูและสัมผัสนะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นโฟมประเภทควอตซ์นะครับ ไม่ควอตซ์ก็จะเป็นกราไฟต์นะครับ สองอย่างนี้นะครับ ก็คือ แน่ๆก็คือมีความ ทนนะครับที่สูงกว่ารุ่นทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นคอสเนี่ยก็จะเป็นจะลองต้องนึกถึงรุ่นที่เป็นโฟม Giga Grip นะครับ Giga Grip ที่เพิ่มความความหนึบและความทนขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นควอตนะครับ อ่ะ สาย รัดนะครับ ตัวนี้จะเป็น ผ้านะครับ เหมือน belt lock นะครับของ Nike นะครับ ในรุ่นก่อนๆนะครับ ที่ เดี๋ยวนี้ Nike จะไม่เป็นไม่เป็น belt lock แล้วนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นสายรัดแบบ belt lock นะครับ เป็นผ้าถักนะครับ <coughs> มีช่องนะครับให้ทำการ ปักชื่อได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนตัว body นะครับจะเป็น neoprene นะครับ neoprene ทั้งหมดนะครับ ก็จะจะได้ความ เด่นในเรื่องของความกระชับนะครับ กระชับ มือมากนะครับ ก็ ความทนผมว่า ค่อนข้างดีนะครับ ในในส่วนของที่เป็น neoprene นะครับ หลังมือนะครับก็จะเป็นนั่นแหละครับ น่าจะเป็น super soft นะครับ แต่ผมผมไม่แน่ใจนะครับ ในข้อข้อมูลไม่มีนะครับ แต่ว่าจะเป็นโฟมแบบเดียวกันก็คือเป็นโฟมนะครับ ก็มีความเหนียวนะครับ คล้ายๆกับทางหน้ามือแต่หน้ามือจะจะเหนียวนุ่มนะครับ กว่า อืม อ่ะ ตัวนี้เป็นไซส์เก้านะครับ ส่วนที่มีเพิ่มมาก็คือนะครับ โซนที่ให้ดึงนะครับ ตรงข้อมือตรงนี้นะครับ แต่ว่า ผมว่าส่วนตัวนะครับ ผมผมไม่ค่อยแนะนำให้ดึงนะครับ หรือ จะแนะนำ มันมันเสียวอะครับ เราลองนึกถึง Adidas นะครับ ตอนที่เป็นรุ่นก่อนนะครับ ผมซื้อมาปุ๊บ ยังไม่ทันได้ดึงเลยนะครับ มาหยิบมาดูนะครับ ขาดซะแล้วนะครับ น่าจะเป็นลูกค้าท่านอื่นนะครับ <laughs> เอาไปลองนะครับ แล้วมันเรียบร้อยนะครับ <laughs> ถือว่าความทน แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ผมว่าเขาเย็บเป็นสองชั้นนะครับ ก็คือน่าจะเพิ่มความทน แต่ว่านึกถึงตัวเรานะครับ ก็ซื้อถุงมือในราคาประมาณ สองพัน บาท สองพัน กว่าบาท กล้าดึงไหมครับ ไม่ <laughs> ผมไม่ค่อยกล้านะครับ ก็โอเค ต่อนะครับ ส่วนที่เป็น belt lock นะครับ ถือว่า กระชับดีมากนะครับ แล้วก็ขยับมือได้ค่อนข้างอิสระนะครับ ไปด้านหลังนะครับ แต่ด้านหน้าเนี่ยจะมาได้ไม่มากนะครับ จะติดนะครับ ติดส่วนที่เป็น belt lock จะค่อนข้างแข็งนะครับ <coughs> แต่ด้านหลังเนี่ยไปได้สะดวกนะครับ เกือบหมดนะครับ ก็โอเค จะมีซ้อร่องนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อช่วยในการกำมือแบมือนะครับ ส่วนเทคโนโลยีอื่นๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะมีส่วนที่เป็นของการตัดเย็บเนี่ยครับ ซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่า ตัวนี้เป็นไซส์เก้านะครับ ผมใส่ไซส์เก้าตามปกตินะครับ ของ Aviata Adidas ที่เป็นโซนโปร ผมก็ใส่เก้าได้นะครับ หรือจะเป็นแบรนด์ทั่วๆไปนะครับ ไซส์เก้า ตัวนี้ไซส์เก้าได้ครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีความคล้ายกับคล้ายกับเซลล์นิดหน่อยนะครับ ตรงที่ว่านิ้วจะให้ความรู้สึกว่ามันยาวนะครับ แต่ว่าพอลองกดลงไปดันลงไป ผมว่าโอเคเลยครับ ไม่ไม่ไม่ยาวจนเกินไปนะครับส่วนที่เป็นส่วนที่เป็น roll finger สองนิ้วนี้นะครับ มีความรู้สึกปลอดภัยมากนะครับ ก็คือเป็นส่วนที่เราจะจะต้องสัมผัสบอลค่อนข้างมากนะครับสองนิ้วนี้นะครับ สบายนะครับ ฟรีมากนะครับ ถือว่าถือว่าเป็นการตัดเย็บรุ่นนี้ทำออกมาได้ ผมว่าถือว่าดีเลยนะครับ มีความพอดีนะครับ อืม ส่วนตัวแล้ว รุ่นนี้กระชับดีมากนะครับ ต้องได้ลองครับ ถ้าใครสนใจต้องลองนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ราคาเปิดอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ยูโรนะครับ หนึ่งยูโรจะอยู่ตกประมาณ สี่สิบ บาทนะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ ก็ สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็ราคาในเมืองไทยก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าสนใจลองลองไปสอบถามดูนะครับ ในร้านก็มีอยู่แต่มีเฉพาะเบอร์เก้าอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็ก็เลยเอามาทำการพรีวิวให้ได้ดูกันนะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ Keepersport Varan สาม นะครับ Pro Hybrid นะครับ กระชับหนึบ ความหนึบเนี่ยผมผมลองแล้วนะครับกับกับลูกบอลแต่วันนี้ผมไม่ได้เอาลูกบอลมาด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับก็ น่าสนใจมากนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เพราะฉะนั้น โอเคก็ สำหรับ วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับสนใจ ยังไงชอบก็กดไลค์นะครับติดตาม subscribe ได้นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับต่อไปช่วงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าฝนนะครับจะทำการพรีวิว ถุงมือที่เหมาะสำหรับสนาม เปียกบ้างนะครับสนามในหน้าฝนนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนจบนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ